ส่วนตัวสนิทกับบูม
อ๋อ จริง ๆ เป็นเพื่อนกันครับ คือเราสนิทกันจนแบบคนเอาไปเรียกว่าไปฟินนึกไหมเนี่ย
เออแต่แบบภาพมันดูแบบเคลิ้มมากหน้าแต่ละคน
เอาไปจิ้น ตั้งใจตั้งใจฮะ ตั้งใจครับ
อ่าตั้งใจ
แกล้งหรือว่ายังไงคะ
แกล้งครับ แกล้งทำให้แบบแฟนคลับเขาเสียวเล่น
อ่า
แล้วส่วนตัวนี้เราเราปลื้มเราจิ้นใครมากที่สุด
ส่วนตัวเหรอฮะ ผมว่าช่วงนี้ต้องเป็นน้องนาวนะครับ
อ่า
อ่าคืนนี้ก็เรื่องสองแล้วที่ได้เล่นด้วยกันครับผม ช่วงนี้คือถ่ายละครเจ็ดวัน คือเคยมีคุยฮะ แล้วเขาก็เหมือนกับรับไม่ได้เนอะ
ทำไมอ่ะ
เจ็ดวันน่ะพี่ถ่ายเช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็น
ผู้หญิงใช่ไหม
คุยไลน์ใช่ <laughs> นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่รู้เราไม่พูดเยอะแล้วกันครับ แต่เราเข้าใจเขาอยู่เข้าใจเขาอยู่นะคือเขาทำงานนอกวงการอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ก็ยังมีคนคุยอยู่
มีก็มีครับ มีคุยคือคุยกันเรื่อย
คนใหม่นี่คือเขาเข้าใจไหมคะว่าแบบเรา
ๆยังไม่ได้แบบคุยอะไรมากมายฮะ ก็ผมก็เป็นตัวของตัวเองไปก่อน ถ้าเกิดเขารับได้ก็โอเคครับ
คนใหม่นี่คือนอกวงการหรือในวงการ
นอกวงการ
อ่า
เคยถ่าย Image มาแล้วครับเมื่อสองปีก่อน อ่า อันนี้มาโอเคกว่าเดิมนะผมว่า
ส่วนตัวเราชอบ
ชมพูขึ้น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
feedback เป็นยังไงบ้าง
คือฟิตขึ้นอืม
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ก็มีคนเอามา tag IG ฮะ ก็โอเค
อ่า
ส่วนมากเป็นผู้ชายแหละที่เขาดูกันครับผม
เปรียบเทียบเมื่อสองปีที่แล้วกับณปัจจุบันไหม
มีฮะ มีแบบ อืม มีแซวบอกว่า บอกว่าดูชัดขึ้นนะ แต่ว่าน่าจะผมเกงลงมาต่ำกว่านี้อะไรเงี้ย
แสดงว่ามีแฟนคลับ
เออ
กลายเป็นขวัญใจเก้งเก้ง
สีม่วงเยอะ
สีม่วงนี่
กวางไปแล้ว
มีตั้งแต่นานแล้ว คือผมประกวด Men's Health มาก่อนเลยครับ
อืม
เราไม่ซีเรียสใช่ไหมที่เราจะมีแฟนคลับ
ไม่ซีเรียสฮะ คือใครรักเราเราก็ดีใจครับ
จริงๆมันจะยิ่งทำให้แบบตอกย้ำว่าแบบเฮ้ยเป็นเกย์เป็นเก้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ
ไม่นะจริง ๆ แล้ว เก้งจะไม่ชอบเก้งนะอ่าอันนี้จริง ๆ ฮะ จริง
เหมือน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 เรารู้
ๆ เอ้ยผมรู้ผมผมมีเพื่อนเป็นอย่างนั้นเยอะไงอ่าจริงฮะ
อย่างนี้เราไม่กลัวเหรอคะว่าสาวๆแบบที่จะเข้ามาคุยกับเรา
ระแวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่นะ
คุยอยู่กลัวไหม หวั่นหวั่น
ไม่มีฮะ ไม่มีหวานๆนะ คือเขาเข้าใจเขาเขารู้จักเราดีกว่าคนอื่น
เขาแบบมีมาถามเราบ้างไหมคะว่าเราใช่หรือเราไม่ใช่
มีมะมีแบบ
อ่ะมี มีมีไม่มีหลายคนถาม ผมยังเคยถามตัวเองเลย ไม่อันนี้จะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่ฮะ
จะเล่าให้ฟัง
คือเราสังเกตไงว่าแบบ เอ๊ะทำไมเพื่อนหลายๆคนมันเป็นแบบ ไม่ชอบกระเทยอะไรเงี้ย
เออ
เอ๊ะแต่ทำไมเราเราเฉยๆวะแต่พอมาคิด
เออ
เราก็ชอบผู้หญิงนะเออ
เออ
อะไรเงี้ยไม่ไม่เป็นแน่นอนฮะ
แล้วสรุปคือแมนได้แท้
แม้แท้ฮะ
เออ
ไม่ลังเลนะ
ไม่ลังเลฮะ
แต่
โอเค